สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เกมกำลังจะเริ่มนะครับ สัญญาณนกหวีดเริ่มแล้วครับครึ่งแรก รอสามสองทีมครับ ตอนนี้พาทุกท่านมายังสนามเฉลิมเกียรติของธัญบุรีครับการแข่งขันฟุตบอลระหว่างโรงเรียนครับ เป็นการพบกันระหว่างพระยืนวิทยาวิทยาคารครับจากจังหวัดขอนแก่นครับพบกับสวนกุหลาบวิทยาลัย ชลบุรีครับ รอบนี้ ต้องชนะนะเอาลุกออกมา ยัง ถอยมารับไม่ได้ครับ ด้านซ้ายครับ ไหลมาลูกนี้ยิมวิทยาคารเอาแล้ว ไปจับบอลสื่อสารแล้วยิงสวนตรงนี้ โอ้โห เล่นมงมาเข้าทางครับพระยืน พระยืนจะได้เปิดเข้าขวาเปิดติดบล็อกเลยครับ ทุ่มเข้ามาพิง หลอกสวยครับแล้วสุดเส้นวางมา มงสกัดไม่ได้ครับ อย่างเข้าทางสุกุหลาบที่สุกุหลาบชน โอ้โหดูตัวนี้จับตาดีๆครับ ตัวความหวังของสวนชนเลยมากับตันทีมกดขวาลูกนี้บอล ทุ่มมาเอ้ามาเข้าทางครับ กดเอลูกนี้บอล ดีไหลมันสั้นไปครับโฉบแล้วชลบุรีสวนชนข้างในยังไม่ให้คืนกลับหลังก่อน โอ้ดูทักษะ การเล่นเลยครับหักข้อมาแปะคืน ย้อนหลังเพื่อนแล้วฟ้ายืนวิทยาคาร ให้มาไม่มีธงด้วยแล้วเข้าแขวกลับไปโทษตรงนี้เลือกไหลอู้เอ้ายังได้ครับพระยืน คืนมายังไม่ยิงผูจิ้มได้ครับ กดลูกนี้ต้องเคลียร์ออกมาตรงกลางครับ พระยืนได้เปิด มีแหลบมาแล้ว ถึงด้วยครับ ไหลเพื่อน สุดเส้นแล้วหักลูกนี้ มาไวเหมือนกันด้านซ้ายเติมครับพระยืน ได้เปิด โด่งๆ ออกข้างไปแล้วครับสองแมตช์เลยนะครับส่วนสวนกุหลาบชนก็ชนะมาสองแมตช์เหมือนกันครับ นะครับ ครับ สวนกุหลาบชน มีโปรพิพัฒน์เชื่อไม่ไกลเลือกยังไง ให้มาตรงกลางเปิดสเปซได้แล้วดี ชุติพันธ์แดนซับก็ใส่ดิยังเซฟ มาสวยมากครับโอ้โหดูว่าสเปซพื้นที่มีเวลากดซ้ายครับ น่าเข้ามากๆครับ เด่นสั้นๆมาครับจะคืนจะฟ้องกรรมการไม่ได้แล้วอ้าวหนีมาสองครับพระยืนวิทยาคารได้หลุดแล้วเลือก ฝั่งซ้ายครับ ยัง ครองบอลอยู่ ยังไง หนีมาเข้ากับโทษแล้วเปิดลูกนี้แล้วโล่งๆอู้เอ้า หนึ่งศูนย์ครับ อู้ ดวงซ้อนดวงครับลูกนี้ครับอืม ครับออกนำหนึ่งศูนย์ครับ โอ้โหการสวนกลับของพระยืนวิทยาคารครับอืมเส้นฝั่งซ้ายครับ ผมบุกเพลินๆครับโดนครับสวนชนดูครับนี่ครับ จังหวะขึ้นนำของพระยืนวิทยาคารครับดูครับหลุดมาแล้วเปิด ดูครับยิงแป๊กเลยนะครับดูครับจังหวะจะแก้บอลครับจังหวะจะเคลียร์ครับ โอ้ ของสวนกุหลาบชลบุรีครับ มีอะไรต้อง งัดออกมาเลยครับวิธีการเขาทำ ในแต่ละช็อตในแต่ละช็อต มี เพื่อนไม่เชื่อไม่ไกลครับ พัทรวินแล้วเอาลูกเล่นไปแล้วแล้วลูกนี้จะดีด เสียงนกหวีดมาซะก่อน ตัวหนังสือทับไปมันอ่านไม่ออกครับเอาลูกเข้าช่องมาแล้ว แรงไปหน่อยครับ โอ้ให้มาดีแล้วครับ พัทราวินพัทราวินดีต่อแล้วดูครับเกมสวนของชลบุรีเกมสวนของสวนกุหลาบชลครับมาสาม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 เลือกไงใกล้ๆพวิพัฒน์พวิพัฒน์เลือกยังแล้วเข้าซ้ายเข้าซ้ายก็แล้วยิงลูกนี้โอ้โห สุดยอดครับพวิพัฒน์ครับโอ้ เพื่อนมีขวาครับไม่ให้ครับดูครับเชื่อมั่นในตัวเองมากๆครับลูกนี้แล้วกดซ้ายครับโอ้ยหนึ่งหนึ่งครับ โอ้โห โอ้โหสุดยอดครับเชื่อมั่นตัวเองมากๆครับ ผมวิพัฒน์ห้ากิ่งครับเดี๋ยวไปดูภาพช้ากันครับโอ้โหดีดมาครับ โอ้ คนที่ดีดนี่เป็นทางด้านยศพัฒน์ครับดูดูครับยศพัฒน์ไหลเลี่ยๆครับโอ้โหดูครับสามตัวสามตัวป้อมๆของสวนกุหลาบชนครับดูครับเข้าซ้ายแล้วกดโอ้โห มันเป็นการยิงที่แบบผู้ผู้สามตัวไม่ได้คาดคิดเลยครับว่าจะยิงครับโอ้โหหนึ่งหนึ่งครับ โอ้มาครับเกมนี้ โอ้โห ยิงไปแล้วหนึ่งทีครับแล้วบอลมันแป๊กๆครับเนี่ยครับแล้วก็ สกัดมาเข้าโดนเจ้าตัวเข้าตะข่ายไปแล้วนี่กล้องจับมาครับแน่นอนแล้วครับประตูความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับ เท้าซ้ายครับ พงพิพัฒน์ห้ากิ่งครับหนึ่งหนึ่งครับ พายุเรียคารหนึ่งสวนกุหลาบชลบุรีหนึ่งครับบอกไม่ถูกครับนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับพักหายใจหายคอกันสักครู่ครับ เรียกเปเลยครับ แต่มีขยับอีกแล้วครับมานั่งของสวนกุหลาบชลบุรีครับ เดี๋ยวมันลุ้นว่าเบอร์อะไร จากที่ดูจากนัดที่แล้วแล้วก็มานัดนี้นี่ กองกำลังเยอะมากๆ ใช้คำว่ากองกำลังเลย ครับ เนี่ย ผู้เล่นของ สวนกุหลาบชลนี่ ทดแทนกันได้เกือบทุกตำแหน่งเลยครับ ลงมานี่มีของเกือบทุกตัวครับ มาดีครับ พื้นที่ขวามีพัทรวินแล้วครับพัทรวินพัทรวินได้ดวลพัทรวินสับสับจะไป ชนเหลี่ยมไปหนึ่งทีครับแล้วหูกระเพกเลยครับ พัทรวิน
บรรวิทย์เจ็บครับ เช็คอาการแล้วครับยังไงครับบรรวิทย์ คนที่โดนดึงออกเนี่ยหมายเลขที่สองนะผมจับได้ละผมนั่งทำอยู่นานครับ
ด้วย มา ติดสนันช้าอย่าโรดปั๊บเอาติดสนันอย่าเข้าทางธนกิจ จะพามกันแล้วดูครับ จะเลือกไงพระยืนปาดมาแล้วโล่งๆได้สายนี้ยิงอู้ หายครับ โอ้โห ดูครับจังหวะปาดครับโอ้โหเลือกช่องดีมากครับพื้นที่ดีมากครับแล้วเพื่อนวิ่งสอดกลับมาครับโอ้โห หลังพงพัฒน์จี้จี้แล้วหลุยเข้ากลาง ยังจิ้มให้ แล้วบรรวิทย์บรรวิทย์จะคืนยังอยู่ครับพีรพงศ์พีรพงศ์หนีมาหนึ่งพีรพงศ์ขวาเข้าช่องแล้วหูแม่นด้วยแล้วเยาวโรจน์เยาวโรจน์ข้างในมีสองสามแล้วเปิดมาได้พักอกก่อนลูกนี้ไม่เข้าครับอุ้ย โอ้โหเจษฎาพรครับดอกบัวหลวง โอ้โห มันชัวร์สุดๆแล้วครับช้า จังหวะคอสมาจะโรดแม่นมากครับพักอกแล้วแปรโอ้โห เสียดายไม่แพ้กันครับสวนกุหลาบชลบุรีครับโอ้โหเสียดายพอๆกับลูกของพระยืนเลยครับ โอ้โห มาต่อครับยังไม่ ลงทันเอาแล้วตัดมาไหลมาสุรพัฒน์ออกมาแล้วครับผู้ที่บอลแล้วผู้สิน ให้เล่นต่อครับแล้วยิงตรงนี้ ทุ่มแล้วจับบอลออกข้างครับ ผู้สินเป่าจบครับโอ้โหจุดโทษครับ โอ้โหตุ๊บตับตุ๊บตับเลยครับหัวใจตอนนี้ครับแฟนบอลทั้งคู่ครับผมยังตุ๊บตับเลยครับ เกมณัฐพัฒน์ดวลกับสุรพัฒน์ครับผู้สามตูของสองทีมครับ ทีมแรกครับ เป็น สวนกุหลาบชลบุรีได้ยิงก่อนครับบรรณวิทย์ครับ หัวนี้ผม ทำให้ทำแม่งใจเจ้าตัวมากครับวันนี้เล่นไม่ออกครับฟอร์มไม่ ไม่ไม่พีคเท่าไหร่ครับวันนี้ครับ บรรณวิทย์ครับดวลกับณัฐพัฒน์ ตื่นเต้นเหลือเกิน ลูกแรกสำคัญนะครับลูกแรกสำคัญมากๆครับ นกหวีดดังแล้ว จบจะมาเดินยิงนี้โอ้ย นี่ครับบอกแล้วลูกแรกมันสำคัญครับแล้วไม่เข้าครับโอ้ย เซฟครับโอ้โหต้องเป็นยิงแบบ ง่ายเลยครับลูกนี้ครับ ดูครับช้าครับโอ้โหก้าวแล้วยิงโอ้โหไม่ซ้ายไม่ขวาตรงนั้นเลยนี้เจ้าตัว นะครับในเกมก็เห็นนะวันนี้เจ้าตัวแบบเงียบๆไปครับ บรรณวิทย์แสงบัวโพครับ เอาคนที่มาดูครับคนแรกของพระยืนวิทยาคารครับนกหวีดดังแล้ว ดูค่อยๆซอยมายิงหูเซฟเอาไม่อยู่ครับหนึ่งศูนย์ครับขึ้นนำครับยิงทีหลังขึ้นนำก่อนครับตีลังกาด้วยครับแดบไปหนึ่งทีครับยกเอวไปสองครั้งครับ วันนี้ก็ถือว่าเล่นดีครับหมายเลขด้าน ดิตพันธ์กุตุธรรมครับวิงแบ็กซ้ายของพระยืนวิทยาคารครับ มาดู ฝั่งของชลบุรีบ้างครับโอ้ย ยิงทีหลังครับยังไงครับ ยิงก่อนครับ แต่ตอนนี้ตามว่าต้องเอาเสมอก่อนครับ กัปตันทีมครับธีรพงษ์พงษ์ชัยภูมิวิ่งมาใส่ลูกนี้ไม่เหลือครับโอ้โห มีเซฟเหมือนกันครับสุรพัฒน์ เอ้ยไปณัฐพัฒน์นะครับ โอเคครับเข้าไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ คนที่สองของฝั่งพระยืนบ้างแล้วครับ ดูครับช้าครับ เกือบไปเหมือนกันครับทางด้านพีรพงษ์คงชัยภูมิครับ ลูกมันแรงครับ หนึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้ คนที่สองของพระยืนวิทยาคารครับ ดวลกับสุรพัฒน์ครับวิ่งมานี่ยิงหลงทางเลยครับ เป็นแล้วยี่สิบสองนะครับ ขึ้นนำเลยครับ ทางด้าน จิตติกรคำศรีโหครับ ฝั่งพระยืนวิทยาคารครับ คนที่สามของสวนกุหลาบชลบุรีครับ หมายเลขสิบครับ วุฒินันท์บุญกองครับ ไม่เข้านี้แย่นะครับนินัน ลูกนี้หลงทางเหมือนกันครับเบี่ยงเท้าได้ดีครับเจ้าตัวถลาซ้ายครับ ต้องหยุดการยิงของพระยืนก่อนนะครับ เพราะตอนนี้เสียเปรียบอยู่ครับสวนกุหลาบชลบุรีครับ ส่งมาได้ยี่สิบสี่นะครับ พระยืนวิทยาคารครับ คนที่สาม เป็นภูมินแจนโสมครับ ขาขวาก็เจ้าตัวดวลกับสุรพัฒน์ นกหวีดดังแล้วนะครับ ยิงเซฟเอาแล้วครับ ไม่เข้าครับ โอ้โห เอาแล้วครับสุรพัฒน์วงศ์พานิชครับ เซฟลูกยิงของ ภูมินแก่นโสมเลยครับ แล้วคนที่สี่ครับโอ้โห ผู้ทำประตูตีเสมอให้กับสวนกุหลาบชลบุรีครับ นี่ดูภาพช้าครับจังหวะเซฟ ของสุรพัฒน์ครับ คว้าไม่ทันครับดีครับบอลไซด์ออก ไปครับขุดทับไซด์เข้านี้ครับ งานงอกเหมือนกันนะ มาครับ ดูตัวจี๊ดจ๊าด ครึ่งหลังนี่โดนไปจับไปเล่นริมเส้นนี้เจ้าตัวเลยเหมือนไม่ค่อยถนัดหรือเปล่า อ่าดูจุดโทษครับ พงพิพัฒน์ดวลกับณัฐพัฒน์นี่ยิงหลงทางครับ ไล่มาแล้วครับเท่าแล้วครับตอนนี้ครับหนักนำนะขึ้นนำแล้วนะ อยู่สกอร์ของพระยืนได้แล้วตอนนี้ ยิงก่อนครับได้เปรียบแล้วตอนนี้ครับ โยนความกดดันคืนพระยืนแล้วครับตอนนี้ บอลเนี่ยจุดโทษแล้วนะมันมันเทไปเทมานะครับความได้เปรียบเสียเปรียบ นะครับ ก็เห็นจะมีกติกาอะไรเข้ามาสักอย่างครับตอนบอลโลกบอลยูโรสักปีครับมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ เอาดูครับ ดิยิงหลงทางเหมือนกันครับโอ้โหเสมอครับสามสาม นะครับ มันไม่ได้แก้การเสียเปรียบได้เปรียบเลยครับสุดท้ายก็มันก็เป็นจังหวะโอกาสนะครับนะครับยิงไม่เข้าก็กดดันนะครับ คนที่ห้าแล้วครับ ของ สวนกุหลาบชลบุรีครับ เมื่อสักครู่เป็นหมายเลขสิบนะครับที่ยิงเข้าครับฝั่งพระยืนนะครับนะครับ เป็นทางด้านปฏิภาณขุนน้อยครับเอาดูจังหวะนี้ครับ แล้วยิงลูกนี้ มียึกยักใส่เหมือนกันนะครับ ไม่พลาดครับ คนที่ห้าของสวนกุหลาบชลบุรีครับดูครับช้าครับ ยึกยึกมาแล้ว ขึ้นนำโยนความกดดันไปที่ พระยืนวิทยาคารครับ ไม่เข้านี่แพ้เลยนะครับ เป็นอะไรที่โคตรกดดันนะครับ ยิงเข้าชนะกับยิงไม่เข้าแพ้นี่โอ้โหคนละอารมณ์นะครับ แต่ทางด้านสุรพัฒน์ผู้รักษาประตูของ สวนกุหลาบชลก็ไม่ได้มาจิตวิทยาอะไรนะครับก็แกก็นิ่งๆของแกครับ อยู่ในโลกส่วนตัวของแกไปครับบางผู้รักษาประตูนี้บางคนนี่ต้องมาแบบกดดันทุกวิถีทางแล้วครับลูกแบบนี้ครับสุดท้าย มาครับโอ้โห อย่างลุ้น ก้าวมาแล้วยิงโอ้โหสามเหลี่ยมครับ สวยงามหมดจดครับ โอ้โหดวลไปถึงเซตเทนเดย์แล้วตอนนี้ครับ ธนกรนะครับ คนที่ยิงคนที่ห้าของ ของราชชลบุรีของพระยืนวิทยาคารครับ หมดจดเลย น่าจะซ้อมมาครับ ยิงแบบนี้ มา ดู ฝั่งของสวนกุหลาบชลบ้างครับ กล่าวมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหแม่นเหมือนกันครับ เป็นเจษฎาพรนะครับ ครับเป็นเบอร์เก้านะครับ เจษฎาพรนะครับ เหมือนแกไม่อยากเล่นนะครับทางด้านผู้รักษาประตูสวนกุหลาบชนนะครับ แก นี่วะ ไม่มีกระตรงกระตุ้นหน่อยครับ คือจริงๆความกดดันไปอยู่ฝั่งพระยืนนะเพราะยิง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  ยิงตามอะนะครับ แต่คือมันต้องเข้าเท่านั้นครับ แกก็นะไม่มีกดดันเลย อยากกลับชลบุรีหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ครับเซฟลูกนี้ก่อนครับแล้วอยากกลับครับ แล้ววิ่งมาเซฟแล้วจบครับโอ้โห อยากกลับชลบุรีจริงๆครับโอ้โห ต้องเรียกมาคุย โอ้โห เต็มมือครับมือเดียวด้วยครับสุรพัฒน์แล้วดูท่าตัวก็คือเก็บอาการมาเพื่อดีใจลูกนี้ครับ อะไรของแกก็ไม่รู้ครับดูว่าโอ้โหเซฟสุดยอดครับ นะครับปฏิกิริยาดีมากครับชูขวาขึ้นมาครับแปะบอลออกไปครับ ข้อมือแข็งแรงมากครับจบเกมครับ โอ้โหมันอึดอัดเหลือเกินครับเกมนี้นะครับ ก็เป็นสวนกุหลาบชลบุรีครับเอาชนะจุดโทษไปได้ครับนะครับ นะครับชนะจุดโทษเป็น ห้าต่อสี่ครับสกอร์รวมก็หกต่อหกต่อห้าครับ